สวัสดีครับ FC ท่านผู้ชมนักสะสม คนรุ่นใหม่คนชอบเหรียญทุกคนทุกท่าน ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องสมาคมชาแนล คลิปนี้ ก็เป็นคลิป EP 3 นะครับนำเหรียญแปลกชนิด1 บาทรุ่นเก่าพระเศียรเล็ก มาให้ FC ท่านผู้ชมได้รับชมอีกเช่นเคย เหรียญนี้ ก็เป็นปีพ.ศ. 2536 ต่อจาก EP 2 นะครับ ก็เป็นเหรียญแปลกที่ ท่านผู้ชมอาจจะไม่พบเจอที่ไหนมาก่อน นะครับช่องสมาคมชาแนลก็ นำมา ทำคลิป ให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ ก็ไปชมเลยนะครับ เหรียญแรกนะครับก็มาดู รุ่นเก่าพระเศียรเล็กเป็นแบบไหน ปีพ.ศ.อะไรนะครับ ก็ต้องใช้ตัวช่วยเช่น เดิมนะครับปีพ.ศ. 2536 นะครับ บล็อกนี้เป็นบล็อก เลข 6 หัวไม่ม้วนนะครับ ก็ เป็นบล็อกอีกบล็อกหนึ่ง นะครับ ปีพ.ศ. 2536 นี่ น่าจะมีอยู่ 2-3 บล็อก นะครับแต่ช่องอื่นๆก็ แล้วแต่เขาจะวิเคราะห์ไปนะครับ ช่องสมาคมชาแนลคือได้พิสูจน์ปีพ.ศ. 2536 ชนิด1 บาท มันจะมี อีกแบบหนึ่ง2 บล็อกนี่ก็คือม้วนเล็กม้วนใหญ่แต่ บล็อกนี้ ไม่มีม้วนเลยนะครับ ไม่มีม้วนเลย แต่นี่ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกไม่ใช่ความแปลกของเหรียญนะครับแต่ความแปลกของเหรียญมันอยู่ที่ตรงนี้ ก็มาชมกัน นะครับ เนื้อเกิน นะครับเนื้อเกิน อยู่ที่ใต้ดวงตา ก้อนใหญ่เลยทีเดียวนะครับ เหรียญนี้ จะเป็นเหรียญเนื้อเกิน นะครับ ของรัชกาลที่ 9 เนี่ย นะครับมีเนื้อเกินอยู่ที่ดวงตา ข้างซ้าย นะครับ นี่ก็ เพื่อนๆก็อาจจะไม่เคยได้พบเจอจาก ที่ไหนมาก่อนนะครับไม่ใช่จะมีเหรียญเดียวนะครับก็ มีอยู่ นะครับ มีอยู่อีก2เหรียญ นะครับ ก็มาดู นะครับ มาดูกัน เนื้อเกิน อยู่ที่ดวงตา ก็ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ ก็คงจะดูได้ ไม่ใช่เหรียญที่จะมีราคาอะไรนะครับ คือเรานำความแปลก ของเหรียญมาให้ FC ท่านผู้ชมได้ดูแค่นั้นเอง นะครับ ก็มี FC บางท่าน คอมเมนต์เข้ามาสอบถามว่า ซื้อไหม ซื้อราคาเท่าไหร่ เหรียญแบบนี้ เหรียญเนื้อเกินนะครับ ไม่ว่าจะเป็น 1 บาท 2 บาท 5 บาท 10 บาท นะครับ นักสะสมในวงการเหรียญเขายังไม่มีความนิยม ก็ยังไม่มีราคาการซื้อขายนะครับ ยังไม่มีช่องใดประกาศรับซื้อ รวมทั้งช่องของเราก็ไม่ได้ประกาศรับซื้อนะครับ ช่องของเรานะนำแต่เสนอ เกี่ยวกับความแปลกความผิดปกติเท่านั้นเอง ท่านผู้ชมก็ลอง ติดตามลองศึกษาลองวิเคราะห์ ในเนื้อหาของทางช่อง ได้นำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ดูว่า มันเนื้อหาในช่องของเรา ได้ ประกาศรับซื้อหรือไม่เหรียญเนื้อเกินมีเรือ หรือว่าเหรียญเนื้อเกินปกติทั่วไป นะครับ ก็มาดูเหรียญที่3นะครับ เหรียญที่3เนี่ย เนื้อเกินอยู่ตรงเดียวอยู่จุดเดียวกันเลยนะครับ ชนิด1 บาท ก็ยังไม่มีราคา ซื้อขายยังไม่มีความนิยมในหมู่นักสะสม เขาก็เลยไม่มีการซื้อขายกัน นะครับ เนี่ย เราก็แค่ นำมาให้ท่านผู้ชมได้ดู เราพบเจอเราก็นำมาให้ดูนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับ พบกัน EP 4 ต่อไปกับเหรียญแปลกชนิด1 บาทรุ่นเก่าพระเศียรเล็กสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ พบกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ